เวลาแต่งตัวแบบกระโปรงสั้นๆเราก็ต้องใส่ safe ไว้ใส่
Safe
ขาสั้น safe ไว้เคยโดนแบบเหมือนคนเมาอะเนอะไปเอาอะไรกับมันแล้วยิ่งแบบอยู่หน้าเวทีอะในระยะที่มือเอื้อมถึงมันเคยเอื้อมถึงตรงไหนแล้วบ้าง
ใช่ค่ะ โอ้ โห หนีเลย หนีเลยข้างหลังเลย
<laughs> ช้อนเลย
ใช่ช้อนเลยข้างหลังเลย
แล้วเราทำยังไงฮะ
ก็ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แค่นี้
ใช่แต่มันก็เหมือนแบบก็เหมือนแกล้งเราอะไรเงี้ยเหมือนไม่รู้เรื่องแต่เราก็รู้แหละว่ามันมีคนจับ
แล้วเรารับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไง
หนูก็ต้องระวังตัวเองอะค่ะระวังตัวเองมากขึ้นหนูก็เรียนวิชายุทธมาจากพี่ใหม่อยู่เหมือนกันแล้วแกก็สอนเหมือนกัน
คุณใหม่ทำอะไร
โอ้ยแกอันนี้แกเป็นสายนี่เลยถ้าเจอแกแบบใช่แกจะแบบว่าด่าเลยหรือไม่งั้นก็คือพูดเลยอะไรเงี้ย
<laughs> สายเคาะ สายเคาะ นักร้องเนี่ย 99.99% เราก็ยังรู้สึกว่าติ๊บมันคือฝนโปรยปลาย
มันคือพลังมันคือพลัง
มันคือ <laughs> พลัง หนักกว่าฉันอีกมันคือพลัง
คือพลัง มันคือถ้าวันไหนรู้สึกแบบอยู่ห่างไกลจากคนดูรู้เลยว่ามันเข้าไม่ถึงแน่นอนอะไรเงี้ยบางคนเขาอยากมาเห็นหน้าเราใกล้ๆอ่ะเขาก็แบบแค่ยื่นแบงค์มาอะไรเงี้ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนกัน หรือบางทีเขาอยากจะคุยกับเราหรือบางทีเขาอยากจะเดินเข้ามาหาเราบางคนให้ก็ให้อยู่นั่นแหละให้จนจบคอนเสิร์ตก็มี
ให้เท่าไหร่มันค่อยๆให้หรือมันยังไง
คือก็ครั้งละ 20อ่ะแม่ก็ หนูก็เอาอ่ะหนูก็หนูก็เข้าใจคือหนูจะพยายามเข้าใจทุกคนว่าเขาก็คงรอเขาคงจะมีความตื่นเต้นของเขาที่กว่าเขาจะมาเจอเราแล้วมันเป็นยังไงเราก็อยากให้ประทับใจไง
ใช่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับ10-20 บาทเพราะว่าพวกเราจะรู้สึกว่านั่นคือน้ำใจ
ใช่ค่ะ
บางคนเขาไม่ได้เงินเดือนเยอะแยะแต่เขาน้ำใจเคยได้มากที่สุดคนเดียวให้มากที่สุดเท่าไหร่
น่าจะประมาณ30,000